สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูทุเรียนอายุ2ปี6เดือนนะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ บางต้น นี่ต้นนี้ออกนิดเดียวนะครับ ต้นนี้จะออกเยอะหน่อยครับ นี่นะครับ2ปี6เดือน ชุดนี้1ปีกับ8เดือนครับแถวนี้ แต่ว่าแถวนี้ก็2ปี6เดือนนะครับ ดอกเริ่มมีแล้วครับ เริ่มออกดอกแล้ว บางส่วนก็บานแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้กลิ่นดอกทุเรียนแล้วครับเดี๋ยวให้ดูรูปต้นชัดๆนะครับ ทั้งสวนเนี่ยชุด2ปี6เดือน มีดอกโผล่หลงๆมาประมาณ3ต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่โตแล้วก็ใบค่อนข้างสมบูรณ์ แต่น่าจะเอาดอกไว้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอายุเขายังน้อย น่าจะยังไว้ผลไม่ได้ แต่ว่าก็ออกดอกมาให้ชื่นใจครับคลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แค่พามาชมเฉยๆ ว่า2ปีกว่าๆก็ออกดอกแล้วครับ แต่ออกบางต้นนะครับ ไม่ได้ทุกต้น ต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ เขาก็เลยออกดอกมาให้ชม โอเคครับผม วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ